สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับลักนะคะ ช่องคุณลักพักผ่อนค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ภูทับเบิกนะคะ เราจะไปตามล่าหาหมอกกันในช่วงฤดูร้อนแบบนี้นะคะ ตามลักไปเลยค่ะ ว่าเราจะเจอหมอกกันหรือเปล่านะคะ ไปกันเลยค่ะ เราก็เดินทางมาถึงสามแยกขึ้นภูทับเบิกแล้วนะคะ ก็จะมีเซเว่นตรงนี้ค่ะ ถ้าใครจะซื้อของซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าข้างบนไม่มีนะคะ มีเซเว่นเดียวตรงนี้เลยค่ะ คุณคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวแรกนะคะ ที่เราผ่านมาจะเป็นศาลาสีเหลืองนะคะ ก็จะพาชมวิวตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ จุดพักรถจุดแรกนะคะ ที่เราจะพักรถเรานะคะ พอเมื่อกี้ขึ้นมาทางมันโหดมากเลยค่ะ ก็จะเป็นโค้ง ที่คนนิยมมาถ่ายรูปกันนะคะ ที่เป็นเหมือนเลข3อะค่ะ เนี่ย ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เมฆใช่ไหม
เมฆเมฆ
เมฆไหลค่ะ ตอนนี้ค่ะ
เมฆไหลผ่านหน้า
เนี่ยเมฆไหลผ่านหน้าเลย โอ้โห บรรยากาศ เมฆไหลผ่าน โอ้โห เขาเรียกว่าอะไรนะ วิว100 ล้านใช่ไหม อย่างเงี้ย
หมื่นล้าน
หมื่นล้าน100 ล้านเลยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ สุดยอด สุดยอด ถ้าไม่ได้ขึ้นมาวันนี้นี่เสียดายมากเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้เราออกจากจุดชมวิวแรกแล้วนะคะ เราจะไปกันต่อค่ะ ว่าข้างหน้าเราจะเจออะไรอีกนะคะ ตามกันไปเลยค่ะ ตรงนี้มันเป็น S5 เนาะ นี่ค่ะ โค้งนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสักโค้งนะคะ ว่ามัน ตื่นเต้นขนาดไหนค่ะ
มาแล้วเมฆ
เนี่ยค่ะ อุ้ย ข้างนอกนะคะ ทุกคนคะ เมฆมาแล้ว มืดมาแล้ว สงสัยฝนจะตก
ดูสิโอ้โหดูดิดู
โอ้ย สวยสวยสวยแบบ
โอ้โห บรรยากาศไม่มีแล้วครับแบบนี้
บรรยากาศดีไหม บรรยากาศดีจังเลยอ่ะ
สุดยอด
เนี่ย ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อเส้นทางการเดินทางนะคะ คือขอเวลานิดเดียวค่ะ อยากให้ทุกคนเห็น อยากให้ทุกคนเห็นแบบข้างนอก เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ใกล้ๆรถเราเลย โอ้โห ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2 โมงแต่ว่าอุณหภูมิ 25 องศานะคะ ตอนนี้เราเจอทั้งหมอกแล้วก็ฝนเริ่มลงเม็ดนะคะ เรามองไม่เห็นถนนเลยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ วิสัยทัศน์ไม่ดีอะค่ะ อยากให้ทุกคนสัมผัสเส้นทางการเดินทางไปด้วยกันก็เลยให้ชมแบบ ถนนเนาะ เส้นทางอะถนนอะยาวๆหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครที่ไม่ชอบแบบว่าเส้นทางการเดินทางก็ขออภัยไปด้วยนะคะ แต่ว่ามันสวยจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ชมค่ะ ทุกคนคะตอนนี้ เราจะนอนค้างคืนที่นี่นะคะ เราได้ที่พักแล้ว นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูห้องพักเราว่า มันก็ไม่ใหญ่เนาะแต่มันก็น่าอยู่ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าตอนเช้าอ่ะ วิวตรงนี้สวยมากนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะว่าบรรยากาศห้องเป็นยังไงนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ทุกคนคะบรรยากาศห้องพอเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำตรงนี้ มีฝักบัว มีน้ำอุ่นน้ำเย็นนะคะ แล้วก็จะเป็น เตียงนอน มีนาฬิกาแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีของให้แบบนี้ นี่ค่ะ ราคา เป็นที่พักเขาชื่อว่า ไร่เหนือทะเลหมอกภูทับเบิกนะคะ นี่นะคะ นี่ข้อห้าม เดี๋ยวจะให้ดูข้างนอกวิวนะคะ นี่นะคะ สุดยอดไหมคะทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของที่ห้องพักนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ราคา 800 บาทค่ะ เดี๋ยวแล้วขออนุญาตทานข้าวกลางวันก่อนนะคะ แล้วยังไม่ทานข้าวเลยแล้วหิว เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนกินอาหารตอนเย็นนะคะ
นั่งไม่มีไฟ
ทุกคนคะ เวลาอาหารเย็นของเราก็มาถึงแล้วนะคะ จะเป็นเมนูอื่นเป็นไปไม่ได้เลยค่ะที่หนาวขนาดนี้ตอนนี้ 18 องศาเนาะ เวลาประมาณ 6 โมงเย็นค่ะ คือปิ้งย่างนะคะ ที่เหมาะกับอากาศแบบนี้นะคะ เราไปชมบรรยากาศการทานอาหารเย็นของรักเลยค่ะ ควันเยอะ เนี่ยได้ละ เนี่ยดูเนื้อชิ้นเบ้อเร่อเลยอ่ะ
อุ้ย
น่ากิน ย่างเลยนะคะเฮ้ย มาเร็ว
สวัสดีค่ะ
เพื่อนร่วมเดินทางอร่อยไหมคะลูกอาหารเย็นวันนี้เราอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
เราเปลี่ยนบรรยากาศทานอาหารที่ไหนกันคะ ที่นี่ที่ไหนคะ ภูอะไรคะ
ภูทับเบิก
โอเคค่ะ นี่นะน้ำจิ้มเราก็ทำเอง ง่ายๆพริกป่นน้ำปลามะนาว อร่อยอีกดันอร่อยค่ะ นี่เมนูอาหารเราสุดยอดไหมคะ ปรุงโดยเชฟ วินนี่ พัชรธิดาพุทธา เอ๊ มาถ่ายกันหน้าพัชรธิดาพุทธาสิคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มันไม่ยืดอ่ะ ต้องรอก่อนใช่ไหม
รอก่อนนะไข่คน มันไม่ยืดเลยอ่ะ
นี่ไงนี่ไงก็ยืดแล้ว
ยืดยัง
ไกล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 จ้ะ
มันไม่ยืดเลยมีแต่ติดกระทะ ทุกคนคะ นี่เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ดาวบนดินค่ะ ข้างหลังหลักเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแสงไฟที่เห็นเนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ นะคะ สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศตอนนี้โอ้โห ที่เห็นเป็นเส้นเป็นสายนั้นคือถนนนะคะ สุดยอดไหมอ่ะ สุดยอดไหมคะทุกคน สวยจริงๆ ด้านนู้นยิ่งสวยนะคะ ด้านนู้นก็จะเป็นรีสอร์ทค่ะ เป็นแสงไฟจากรีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวรักขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาเจอกัน มาลุ้นดูว่าหมอกจะขึ้นมาบังพระอาทิตย์ไหมคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ทุกคนคะเห็นอะไรไหมคะ ตอนนี้เวลา 5:30นะคะ ขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ 14 องศาค่ะ เวลา 5:30ตรงนู้นผาหัวสิงเนาะใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะออกจากที่พักนะคะ 10 โมงแล้วค่ะ เราประสบความสำเร็จในการตามล่าหมอกในทริปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลักลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ลาไปกับหมอกสวยๆเลยค่ะ